สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกท่าน พบกับช่องบ่าวสุริยา Channel นะครับทุกท่าน วันนี้ผมก็ได้มานะครับ มาเหยียบมันนะครับผม หรือว่ามาลุกกิ้งมันนะครับ นี่นะครับผม ที่นี่เขาเรียกว่า มาเคล่าซามี่นะครับผม นะครับ หลังจากที่ปลูกไปประมาณสี่เดือนนะครับผม ก็ได้เวลาที่จะ ฆ่าใบนะครับผม นะครับผมซึ่งผมนะครับผมเหยียบมาแต่ทางนู้นนะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วครับผมอีกประมาณสักหนึ่งเบลเลตนะครับ นะครับผมอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลงไปดูนะครับ ว่ามันฝรั่ง ครบสี่เดือนนี้มันจะลูกมันจะใหญ่หรือยังนะครับผม ไปดูกันนะครับผม ผมก็พาได้มาลงมาดูนะครับผมโอ้ช่วงนี้ลมแรงมากนะครับทุกท่าน มาดูว่าฝรั่งนี่ ใหญ่หรือยังนะครับทุกท่าน เห็นไหมครับ ครบสี่เดือนแล้วนะครับทุกท่านเราต้องมาเก็บกู้แล้วครับ เห็นไหมครับผม เห็นครับทุกท่าน ครับทุกท่านลูกโตแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับ ลูกใหญ่แล้วครับผม มันฝรั่งนะครับ เห็นไหมครับผม โอ้ใหญ่มากตัวนี้ครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ หลังจากปลูกมาที่สี่เดือนนะครับผม จะเป็นลูกใหญ่เลยครับทุกท่าน เห็นไหมครับ นะครับผมทุกท่านเห็นไหม ครับผม สี่ลูกแล้วนะครับทุกท่าน ซึ่งลงทุนไปเนี่ย ลูกเดียวนะครับผมแต่ได้กำไรประมาณสิบลูกนะครับผมต่อต้นนะครับผม ซึ่ง เยอะมากนะครับผม ลงทุนกำไรไปหนึ่ง หนึ่งตันนี้ได้มาสิบตันเลยนะครับ เห็นไหมครับผม ต้องฆ่าใบนะครับฆ่าใบให้มันเหลือแต่ ให้มันเหลือแต่ดินนะครับผมหรือว่าร่องนะครับผม มันก็จะเก็บกู้ง่ายนะครับเห็นไหมครับผมทุกท่าน ลูกใหญ่นะครับทุกท่าน นี่นะครับ คนยิวเขาชอบกินนะครับ แล้วก็คนแขกเขาชอบกินนะครับ แบบนี้นะครับผม สลับไป ทำ ทำอะไรกินทุก เมนูนะครับของเขานะครับผม บ้านเราก็จะเป็นน่าจะทอดเป็นฟินไฟนะครับผม นะครับ ลูกใหญ่นะครับผมทุกท่านเห็นไหมครับ นี่ครับ หลังจากที่ฆ่าใบไปแล้วก็นะครับ ฆ่าใบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาเก็บกู้นะครับผม ซึ่งผมมันเหยียบนี่คือ เหยียบแล้วเขามาฉีดยานะครับฉีดยาฆ่าใบไว้นะครับผม แล้วก็หมักไว้อย่างนี้นะครับ ซึ่งมันไม่เสียนะครับผม มันฝรั่งมันไม่เสียนะครับ เพราะว่าเราลองเก็บกู้อีกสักหนึ่งเดือนสองเดือนไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ในดินนะครับ ถ้ามันอยู่ในนอกดินแบบนี้นะครับผม แน่นอนครับเสียครับผิวจะเสียนะครับผมผิวผิวจะออกแบบดำๆนะครับเขียวๆนะครับผม นั่นแหละคือไม่ผ่านนะครับทุกท่าน นี่คือผ่านนะครับ แบบนี้ครับฝังในดินนะครับผม ซึ่งมันฝรั่งนี่ชอบดินทรายอยู่แล้วนะครับผม ครับสวยมากครับทุกท่าน นี่นะครับ เขาจะมาฆ่าใบแล้วก็เหลือแต่ ร่องเลยนะครับทีนี้ก็เหลือแต่ร่องเลยนะครับ หลังจากที่รกมากครับเพื่อนเห็นไหมครับ หญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับทุกท่าน หลังจากที่ปลูกไปนะครับประมาณสี่เดือนนะครับผม นะครับก็ได้ผลผลิตขึ้นมานะครับผมลงทุนแค่นะครับ ไม่กี่ลูกเองนะครับผมนี่นะครับลงทุนแค่หนึ่งตันนะครับผม ช่วงนี้มันก็ จะเล็กอยู่นะครับ มีเล็กแล้วก็มีผสมใหญ่ด้วยครับผม นะครับ เห็นไหมครับ มันอยู่ลึกมากครับผมเพราะว่าผมปั่นลึกนะครับผม นะครับเห็นไหมครับเพื่อน ขาวเลยครับ นี่นะครับผม ทำของหวานก็อร่อยนะครับผม โอ้หนาวครับ ลมแรงครับทุกท่าน นี่นะครับ ที่ผม ดินมันแน่นนะครับผม เห็นไหมครับ เห็นครับผม นะครับ สวยครับผมทำเฟรนช์ฟรายนะครับหรือว่าทำขนมของหวานนะครับผม อร่อยครับ ทุกท่าน ถมไว้นะครับมันจะไม่ได้เสียนะครับผม นี่นะครับ ผมจะพาไปดูรถไถนะครับผมในการใช้งานนะครับ นี่นะครับผมเป็นกิ้งล้อแบบนี้นะครับทุกท่าน เขาเรียกว่ามากิล่าซามี่นะครับ ประเทศเขาเรียกกันนะครับผม นะครับเป็นกิ้งล้อครับเป็นล้อยางที่เสียไปนะครับผม แล้วก็เอามาดัดแปลงเป็น ลูกกิ้งนะครับสำหรับ เหยียบมันฝรั่งนะครับผมทุกท่าน วันนี้ผมใช้รถคันเล็กนะครับ โอ้ยหลุมครับผม หนาว ขนาดแดดหนาวนะครับ นี่นะครับผม เห็นไหมครับ เป็นสลับล้อเล็กนะครับผมสำหรับวิ่งในร่องนะครับผม ล้อใหญ่หรือว่ารถคันใหญ่ของผมมันวิ่งได้นะครับ เพราะว่ามันทำให้เหยียบร่องมันนะครับผม เสียนะครับ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เอ็ม นะครับผม นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ครับผม นี่นะครับ เป็นระบบสปริงเกอร์นะครับทุกท่านสวนนะครับฝรั่งนะครับผม นี่นะครับผมก็ได้ขึ้นมานะครับทุกท่านเพราะว่าลมแรงมากนะครับทุกท่าน นะครับผม ก็จะเป็นกลิ้งลูกกลิ้งแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับมันจะมีรอยเหยียบนะครับผม ทำให้ต้นมันเนี่ยหักลงนะครับ หลังจากที่เขามาฉีดยามันก็จะ ตายหมดเลยนะครับทุกท่านเหลือแต่ มันฝรั่งนะครับทีนี้นะครับเหลือแต่ลูกนะครับภายในนะครับผม มันจะได้เก็บกู้ง่ายนะครับ ถ้าเราไม่ฆ่าใบมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมหญ้ามันเยอะนะครับผมแล้วก็ เวลาเขาสีแล้วเขาเก็บกู้เนี่ยมันจะเก็บกู้ยากนะครับทุกท่าน เห็นไหมครับ ผม เหยียบมาสองวันแล้วนะครับผมวันนี้วันที่สองนะครับ ประมาณอีกจะครึ่งชั่วโมงก็เสร็จนะครับในเหลือแค่นี้นะครับผม เห็นไหมครับมันจะเป็นเหยียบมันแบบนี้นะครับทุกท่าน ด้านหน้าก็จะเป็นเบเลตนะครับผมหรือว่า เปิดน้ำนะครับผม กดขึ้นนะครับนี่นะครับผมระบบ น้ำของเขานะครับ ซึ่งเหยียบมันไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าต้องเลี้ยวออกมาจาก ท่อน้ำนะครับ เป็นรอยล้อรถไม่เป็นไรนะครับทุกท่าน นี่นะครับผมเพราะว่าหญ้าก็จะตายหมดนะครับเขาไปฉีดยานะครับทุกท่าน วันนี้เป็นระบบคันเล็กนะครับผมก็คันที่ผม ถ่ายลงไปใน อี พี ที่ หกสิบสี่ หกสิบห้านี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเป็นระบบ ของใช้เป็นออโต้อยู่นะครับผม นะครับ ก็จะมีก็ ไปเก็บกู้ไปแล้วครับเก็บกู้ไปแล้วก็ไปใส่ถุงนะครับผม นะครับไปใส่ถุง ถุงประมาณหนึ่งตันนะครับหนึ่งตันห้าร้อยนะครับเป็นหนึ่งตันสามหนึ่งตันสามร้อยห้าสิบนะครับผม นะครับเป็นกระสอบนะครับผม กระสอบถุงดำนะครับ หลังจากที่เก็บกู้ตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ไปชั่งนะครับผมชั่งกิโลนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่าน เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม ฝากช่องบ่าวสุริยา Channel ด้วยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ